สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มึนถูกเรียกเก็บค่าน้ำเกือบ 7,000 ทั้งที่มิเตอร์ไม่หมุนประปาลั่นต้องจ่าย งงเป็นไก่ตาแตกถูกการประปาเรียกเก็บเงินค่าน้ำเกือบ 7,000 ทั้งที่มิเตอร์ไม่หมุนถามย้ำเจ้าหน้าที่ตอบยังไงก็ต้องจ่ายมึนหนักเอาตัวเลขมาจากไหน วันที่ 6 มีนาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook ชื่อปานิดาปาลาได้โพสต์ข้อความระบุว่า #ประปาสอบถามหน่อยค่ะจะต้องทำอย่างไรปิดวาล์วน้ำแล้วใช้น้ำประปาหมู่บ้านอยู่ตลอดเลขมาดก็ไม่เดินจ่ายค่าบำรุงหม้อเดือน32 บาทแต่มามีปัญหาเอาตอนนี้แหละพร้อมรูปภาพมิเตอร์น้ำของการประปาและใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งมียอดเงินที่ต้องชำระเป็นเงิน 6,785 บาท 91 สตางค์หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแนะนำให้ติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคโดยเจ้าของโพสต์ได้ตอบกลับไปว่าติดต่อแล้วเพราะเดือนที่แล้วก็มียอดที่ต้องชำระเป็นเงิน 3,300 บาทแต่เจ้าหน้าที่ก็เงียบหายไปจนกระทั่งเดือนนี้กลับมียอดเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวพบนางสาวปานิดาปาลาอายุ 42 ปีเจ้าของบ้านกล่าวว่าตนอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวกับลูกชายเพียง2 คนหลังจากที่ติดตั้งมิเตอร์ของการประปาส่วนภูมิภาคมาปีกว่าตนไม่เคยเปิดใช้เลยและปิดวาล์วน้ำไว้ทั้งสองด้านเนื่องจากน้ำไม่ค่อยไหลตนจึงไปขอต่อใช้กับประปาหมู่บ้านกระทั่งเดือนมกราคม 2564 ปรากฏว่ามีใบแจ้งหนี้จากการประปาส่วนภูมิภาคยอดชำระ 3,300 บาทนางสาวปานิดากล่าวต่อว่าตนตกใจมากจึงไปติดต่อที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาวิเชียรบุรีเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องไว้และจะให้พนักงานมาตรวจสอบว่ามิเตอร์น้ำเสียหายหรือไม่ผ่านไป1 เดือนไม่มีอะไรคืบหน้าแถมยังมีใบแจ้งหนี้มาอีกรอบคราวนี้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 6,785 บาท 91 สตางค์ตนไม่รู้จะทำอย่างไรจึงตัดสินใจโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นลงใน Facebook โดยหวังว่าจะมีใครให้ความช่วยเหลือได้บ้างเมื่อสอบถามถึงยอดเงินดังกล่าวเจ้าหน้าที่การประปาก็ยืนยันว่ายังไงก็ต้องจ่ายตามนั้นแม้ว่าดิฉันจะถามย้ำว่ายอดใช้น้ำเป็นศูนย์และเลขมิเตอร์ก็เป็นเลขเดิมแต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ามียอดเงินมาแล้วก็ต้องจ่ายดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เอาตัวเลขดังกล่าวมาจากไหนนางสาวปานิดากล่าวหลังจากนั้นนางสาวปานิดาได้พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบจุดเชื่อมต่อของประปาหมู่บ้านที่ต่อมาใช้ในบ้านก็พบว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะจุดดังกล่าวอยู่หลังมิเตอร์ของการประปาและมีวาล์วปิดเปิดเพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนไปหามิเตอร์ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ